มาทำบุญกับสิ่งต่างๆที่ท่านได้เฮ็ดได้ทำก็ จง ย้อนคืนกับท่าน ให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ครับสำหรับผมก็คงมีส่ำนี้ละขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้อีกแทน หมู่เก่าบ้านห้วยแดงครับที่ท่านได้เดินทางมากับบ้านห้วยแดงก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้ต้อนรับขับสู่ครับกระเบื้องแย่งสกันด้วยครับเด้อ ครับมื้ออื่นเพิ่นสิทอด ถวายผ้าป่าครับก็เป็นมือ แล้วมือจบ ครับในคืนนี้ก็เบิ่งแย่งให้เพิ่นมีความสุข ขาดเขินหยังก็เบิ่ง ซอยกันครับชาวบ้านห้วยแดงเฮาก็มีแต่คน คล้ายๆอยู่ดอกกับกะตามที่ผ่านมาก็ซอยกันเป็นอย่างดีในการในงานพัฒนาหมู่บ้านครับส่วนของผมก็คงสิซ้ำนี่ล่ะ ครับขอขอบคุณอีกทีหนึงครับทั้งด้าน ทีมงานของจันทบุรีที่นำต้นเงินและต้นผ้าป่ามาในมื้อนี้นะครับเนาะกับ เพื่อถวายมืออื่นนี่แหละครับก็ร่วมกันทำบุญที่บ้านกับมืออื่นก็มา เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นนะครับเด้อ ครับในส่วนของผมก็คงมีซ้ำนี้ครับขอขอบคุณขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับก็ กราบขอบคุณท่าน อัมพรกอแก้วนะครับท่านกำนันตำบลดอนจิกนะครับท่านประธาน พี่น้องชาวบ้านห้วยแดง นะครับที่กล่าวต้อนรับทางคณะผ้าป่าที่เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรี นะครับในโอกาสนี้ผมก็ขออนุญาต เชิญนะครับเรือตรี วิสัย พิณธารทองนะครับข้าราชการบำนาญทหารเรือปัจจุบันท่านเป็นเลขานุการนายกองค์การนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับให้เกียรติเป็นพิธีกร ในทีมงานคณะผ้าป่าขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับท่านพี่น้อง ชาวบ้านห้วยแดงและคณะพระป่านะครับจากจันทบุรี นะซึ่งก็มากัน นะจากตำบลบันยาวกงศรีไร่นะฮะและพี่น้องชาวตลาดขุง นะแล้วก็อีกหลายพื้นที่นะครับที่เดินทางมาร่วมนะงานทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อสมทบทุนในการบูรณะศาลาคู่เมรุนะวัดศรีมงคลนะฮะ ตำบล ดอนจิกเนาะอำเภอ พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้ก็ท่าน กำนันนะครับอัมพรกอแก้วนะครับ กำนันตำบลดอนจิกก็มาให้การต้อนรับพวกเราครับก็ อร่อยไหมครับอาหารวันนี้โอ้โหสุดยอดนะ ครับก็พวกเราก็เดินทางมาไกลเนาะจากจันทบุรีก็เลาะมาเรื่อยนะฮะเลาะมา เที่ยวท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็มาถึงนี่ประมาณบ่าย 2 โมง ครับก็ยินดีต้อนรับเนาะแทนพี่น้องทุกท่านนะครับในค่ำคืนวันนี้ นะก็เดี๋ยวเราก่อนที่จะมีรายการของวงนะครับเราก็จะมีการร้องเพลงของทีมงานของเราก่อนนะครับในเริ่ม นะตอน นะเริ่มต้นนะครับของรายการนะครับ ครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็เป็นวันพระด้วยนะฮะขึ้น8ค่ำนะครับในตอนเช้าพี่น้องชาวบ้านเนาะ นะครับเขาก็จะมาร่วมทำบุญกันในตอนเช้าเราก็เตรียมสถานที่นะคืนนี้เราก็จะพักผ่อนกันที่ศาลาหลังนี้นะครับ ครับสำหรับใน ค่ำคืนวันนี้ครับอย่าเพิ่งหลับนะครับ <laughs> มาช่วยกันเชียร์เนาะ นักร้องสาวๆสวยๆนะฮะจากวง ที่เขาจะมาแสดงในค่ำคืนวันนี้ให้เราได้ชมกันครับก็เป็นการต้อนรับนะคณะผ้าป่านะครับ ครับสำหรับในช่วงนี้เรา ก่อนที่จะมีการแสดงของ คณะวง หมอลำนะครับเรามาฟังเพลงของ พี่น้องเรานะที่เดินทางมาร่วมงาน นะทอดผ้าป่าในวันนี้กันก่อนเนาะจำนวนประมาณ10ท่านด้วยกันนะก็ให้คนละ1เพลง <laughs> นะครับนะครับ คนกดเพลงอยู่ไหนเอ่ยอยู่ข้างล่างใช่ไหม กดเพลงนะครับนะฮะเดี๋ยวตามเพลงตามนี้เลยเนาะ นะครับ เจ้าของเพลงมาหรือยังครับ กดคอมนะ เดี๋ยวนักร้องนะฮะก็ขึ้นมาบนเวทีนะฮะขึ้นมาบนเวทีด้านบนนี้ก็จะมีจอ ให้เราได้ ร้องไปด้วยแล้วก็ดูจอไปด้วยทีแรกนึกว่าไม่มีนะครับ <laughs> ครับก็ ยินดีด้วยนะฮะที่ทางผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านและผู้ใหญ่บ้านนะฮะซึ่งก็ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9เนาะ นะผู้ใหญ่สวัยจันทร์สุขนะครับ แล้วก็ผู้ช่วย วันนี้ผู้ใหญ่ติดภารกิจนะไม่ได้มาต้อนรับพวกเรานะครับ นะแล้วก็ อาการ มาทำบุญในครั้งนี้เราชาวจันทบุรีก็มาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับครั้งที่2นะผมเคยมาครั้งแรกครั้งหนึ่งนะครับ คนกดเพลงอยู่ไหม มาแล้วครับครับเรียนเชิญครับ เพลงแรกเนาะเอาผมก่อนเป็นคนแรกเลยเนาะเลขานะฮะ มาแล้ว คุณแผน นะต่อไปนะครับควายหายนะฮะคุณน้ำ <laughs> นะอ๋อมีบาทด้วยโอ้ตรงนี้ท่านใดที่ขึ้นมาร้องเพลงเนาะวันนี้เราจะมี การสมทบทุนนะครับในการที่จะนำเงินตรงนี้นะไปร่วมกับกองพระป่าในวันพรุ่งนี้นะครับ คนที่นอนนี่หัวหน้าทีมนะฮะ อันนี้โจหลุยนะครับ วันนี้นะครับก็ ร่วมบุญสนุกสนานด้วยกันนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับเลขาหน่อยครับ <laughs> ขอบคุณครับ นะ ชีวิตลูกแย่ ได้มาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อกวยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหากิน พอเด็กหัวและความปวดร้าว พ่อช่วยบรรเทา ความทุกข์ให้ลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ จากชีวิตตัวลูกและศิษย์สามคน โอมสิทธิเท้ ฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องกว่าคนรักมากมายโอไม่นากูงามเหมือนดังพระแม่ ให้แขนกูงามเหมือนพระนารายณ์ให้คิ้วกูงามเหมือนพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้า กู วัดศรี มงคล ครับน้องเรามาร่วมบุญกันนะฮะ วันนี้ความสุขของพวกเราก็คือ นี่แหละในค่ำคืนวันนี้ ช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขาสักคน ให้มีเงินมีทองมารอเลี้ยงครอบครัววันนี้ ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สา คน แดนเซอร์ได้เลย โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนาชื่อเสียงก้องกว่าคนรักมากมายโอไม่นากูงามเหมือนดังพระแม่ ให้แขนกูงามดังหน้าลายให้ลิ้นกูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็นหน้า ฉัน โอ้ย มาทำบุญที่วัดศรีมงคล ขอบคุณครับโอ้ยนะฮะ อุ้ยกระดาษนึกว่าแบงค์พันหล่น นักร้องท่านต่อไปครับเชิญเฮียน้ำบนสู่เวทีครับ เดี๋ยวร่วมบุญนะ ยังไม่มาใช่ไหม น้ำมายัง ไม่มานะครับ อ้าวคน เปลี่ยนเพลงช่วยเปลี่ยนเพลงหน่อย คนร้อง คนไกลเบอร์เก่า เปิดเพลงฮะคนไกลเบอร์เก่าก่อนนะ เรียนเชิญคุณสมานกับคุณแดงครับขึ้นสู่เวทีครับ เบอร์ไกล คนละหนึ่งเพลงเนาะเดี๋ยวก่อนที่เราจะชมในช่วงนี้ก็เพิ่งทุ่มครึ่งเองนะฮะ ขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ร่วมบุญกันโอ้โห นี่แค่เพลงเดียวนะเกือบครึ่งบาท <laughs> นะฮะโอ้นะอันนี้ฮะน้ำใจของพี่น้องเราเนาะ ครับ คุณสมานฮะนักร้องผู้ มีอันจะกินฮะ <laughs> สายศิลป์ถิ่นเกษตรฮะคู่กับ จินตลาแดงฮะเชิญครับ
เอาละครับมาช่วยกัน ใส่บาตรแล้วพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเอาไปรวม ผ้าป่าตอนเช้าเนาะ
เพจ
ทุกบาททุกสตางค์เอาไปรวมให้หมดเลย โทรหา คนดีที่อยู่บ้านเรา ด้วยเบอร์โทรเก่า น้องสาวยังจำได้ ไหม
มือถือเครื่องนี้ ไม่เคยลบชื่อพี่ชาย
อยู่นี่อยู่นี่
ขึ้นรถจากบ้านเราไป ฝากเบอร์ไว้แต่ไม่โทรหา
คิดถึงแต่โดนถูกลืมด้วยงาน ทุกคนทางบ้าน เข้าฝันทุกคราวหลับตา
บ้านเราพี่น้อง
ขอกราบ
แม่พ่อก็รอเวลา
ทานน้ำใจที่หลั่งไหลมาเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ดีใจ พี่ชายโทรมา
มีเท่าไรเอามาให้หมดเลยนะ
ให้รู้ว่ายังคง ห่วงใย
ดูข่าวทีวีปีนี้บ้านเราฝนแรง
แต่คนยังแกล้งเพราะยังไม่แล้งน้ำใจ
พลิกซ้ายพลิกขวามาแล้วเดี๋ยวพลิกซ้ายมาอย่างนั้นเนาะ เร็วๆๆดูแลหรือเปล่า
น้องทำกับข้าวเที่ยวส่งท่านไม่เคยดูดาว
ขอบคุณครับ
ด้วยนะ ไว้วางใจได้
การเกิด กลับไป
ฝากที่ไรเงียบไป ทุกคราว
น้องสาวบอกคนบ้านเราให้รอ
ขอเพียงติดต่อ อย่าให้คนรอต้อง
ขอบคุณครับ
เหงา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกบาททุกตังเข้าวัดหมดเลยนะ
ไม่รู้ว่ามีหลายเบอร์หรือเปล่า
หมูจะพูด ยังใช้เบอร์เก่า แม้นจากบ้านเรามาไกล
ขอบคุณค่ะขอบคุณแรงใจพวกเราขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณครับกระศรัทธา
การช่วยเหลือกันนะ
โอ้จะเต็มบาทแล้วเนี่ย
ทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดเลยนะคะ ค่ำคืนนี้ที่พวกเราขึ้นมาร่วมสนุกด้วยกันเนี่ยคือเป็นการเข้าวัดหมดเลยนะคะ
ป่าอ้วนป่าอ้วนมาเลยครับ
ไม่ได้เก็บเข้ากระเป๋าเราเลยนะคะเข้าวัดหมดค่ะ
ชีวิต แรง
แต่คนยังแกร่ง
นะจะไปอ้วนกอแก้วในเพลงไม่ก็ได้ร้องละ
เพราะยัง มีแรงน้ำใจ
ครับผม ขอบคุณครับ แค่ มีคนดูแลหรือเปล่า
น้องทำกับข้าว เที่ยวส่งท่านไม่เคยดูดาว
ฝากดูแลด้วยนะ
เรื่องนี้พี่วางใจได้
อีกไม่นานก็คงกลับไป
บอกที่ไรเงียบไป ทุกครา
น้องสาวบอกคนบ้านเราให้
ขอบคุณค่ะ
รอ
ขอเพียงติดต่อ
ขอบคุณครับเสียงทางใจหลากหลายเข้ามาเนาะ
อย่าให้คนรอต้องเหงา
ใช้คนส่งนี้
ไม่รู้ว่ามีหลายเบอร์หรือเปล่า
ยังใช้เบอร์เก่า แม้จากบ้านเรามาไกล ยังใช้คนเก่า
ค่ะทุกบาททุกสตางค์นะคะที่เราร่วมทำบุญกันจะเข้าวัดหมดทุกบาทนะคะ
แม้จากบ้านเรามาไกล อีกเพลงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวต่ออีกเพลงเนาะ
กราบขอบพระคุณนะคะพวกพ้องของเราที่มาด้วยกัน
ใครมีแบงค์แดงเดี๋ยวแลกให้นะเดี๋ยวผมนับแลก
ทัวร์จากจันทบุรี ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะทำบุญด้วยกันแม้แต่หมู่พี่น้องชาวบ้านก็ช่วยกันทำบุญนะคะทุกบาททุกตังเข้าวัดหมดเลยค่ะ
อ่า
บูรณะวัดหมดค่ะ ให้วัดของเราดูดีดูงามเจริญขึ้นไปเนาะโอกาสหน้าเรามาเจอกันอีกค่ะ
อ่าครับโอ้โหเต็มบาทแล้วเนี่ย <laughs> ครับเรียนเชิญนะฮะร่วมบุญกันเนาะเงินทุกบาททุกสตางค์เดี๋ยวเราจะมีคณะกรรมการของเรานะฮะนับแล้วก็พรุ่งนี้ก็รวบรวมกับกองพระป่าของวัดศรีมงคลนะครับ
ใช่ค่ะนับรวมกันเลยนะคะ
อ่ะเชิญครับ
มาด้วยเพลงอะไรนะเขื่อนลำปาวเขื่อนลำปาวเลย <laughs> จะพยายามนะ
นะ เยี่ยมเลย
ละสายลมวอยยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมคืน สายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนหัวใจอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา เหมือนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นไง เบิดอะไร ใจท้อทอย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตา หน้าแฟนแฟนเออเออเออ เออ เออ สาวๆดูเขานั่งโอ้สบายมากเลย ครับ มายาวขอบคุณนะคะพี
อ้าวใครจะเป็นหางเค่รื่อง
ช่วยกันค่ะ
เชิญได้เลยนะครับ
อ้าวมามา มามามาเฮ้ เฮ้ พี่สาวเราน่ารักมากเลย
เอาเลยฮะ น่ารักทุกคนนะครับ
เฮ้เฮ้เฮ้
มาแล้ว ทั้งหัวเครื่องแล้วก็หางเครื่อง
อ้าว เขื่อนลำปาวผู้บ่าวน่ะให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็น
เอา ออกมาสนุกร่วมกัน
ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็น สายน้ำสาดแสงตะเวนสวยเดือนเด่นใจน้องร้อนสวง
โอ้ยอนุโมทนา
เมืองลำดำ อายทำใจช้ำดวงแดงอายนั้นไปแค่แค่สาวอื่นเข้ามาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักช้ำยวง
เชิญ
น้ำตาสาวนาลินร่วงอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาวอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำ ปาว ขอบคุณกันหน่อยค่ะช่วยกันค่ะบูรณะวัดของเราค่ะ แม่พี่จ๋าสาวลำปาวพี่มังเหลือให้ที่เคยหมายสงกลางเคยห่วงพระความเอ่ยเบาเลยสาวบ่เจอเบิดเธอเลยอยู่เพื่อนคนเดียวสายตาเหลียวหาชายบ่มีหาน้องขัดข้องหรือขัดข้องแนวใด ขัดข้องหรือขัดข้องแนวใดหรือเครื่องใจไอ้บ่เฉลยหนุ่มเหนือหรือบ่าวเมืองเลยแล้วก็ไม่เคยสายตาสอนแลนฮักเดียวนั้นก็คือจะ ในโลซ้ายเมื่อรอคอยคุณแต่เช้าจนบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี เฮ้เฮ้เอ้า เฮ้เฮ้ แม่พี่จ๋าเหลือเห็น หวังดีหวังความเพราะความไอ้เบาเลยเฝ้าบ่ถึงทุกทุกตนความเก่าเข้าหลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีวันเว้นทางเดียวเส้นบันไดถึงเก่าทุกคำแรงเศร้าโอ้ยเจ้าบ่มาใจอ่อนล้าคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนล้าแล้วคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งไหลรินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย
คืนนี้ได้สักหมื่นเนาะจะเป็นบุญนักหนาเลยเนี่ยเดี๋ยว จะได้สมทบทุนทำ วัดของเราให้เจริญเจริญ
เฮ้ เฮ้เฮ้อ้าว
เนาะช่วยๆกัน
คล่องหรือขาดของแนวได้อะขาดของหรือขาดของแนวได้หรือเครื่องใจไอ้บ่เฉลยหนุ่มเนื้อหรือบ่าวเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาตอนแรงครั้งเดียวนั้นก็คืออายนั่งรอสายเพื่อรอคอยคุณ แต่เช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มี หวังความเหลือแห้งพี่หวังดีหวังความบางความหมายเว้าเลยเสาบ่ถึงเบิดเธอเลอความเก่าเข้าหลังไอายก็ยังโทรหาบ่มีวันเว้นทางเดียวเส้นบันไดถึงทุกคำแรงเศร้าโอ้ยเจ้าบ่มาใจอ่อนล้าคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนล้าคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งไหลรินอยู่รำเปล่าอายอยู่รำเปล่าอายขอโทษนะคะบางทีอาจจะแบบ เนาะกว่าจะฝึกมาได้นะ3 ปีเลย ขอบคุณค่ะทุกท่านที่แบบ ร่วมมือกันเนาะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะสนุกกันจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โหขอบคุณสนุกสนานกันมากเลยนะครับนะลำดับต่อไป เหียนน้ำครับเหียนน้ำขึ้นสู่เวทีเลยครับ ในเพลงควายหายนะโอ้โห ทางภาคนี้เขาเรียกอะไรฮะควาย นะคุณแดง ทางนี้เขาเรียกอีหยังควาย ห้วยหาย ผมไม่ได้พูดนะผมสะท้อนต่อมาจากคุณ เอาควายเหรอ ครับขอโทษนะที่พูดคำหยาบ <laughs> ครับควายหายฮะกดเลยครับกดเพลงให้ นะก่อนที่เหียจะร้องเพลงให้ แบงค์ร้อยมีใส่แบงค์พันนะ ถ้าไม่มีก็เอาแบงค์50ก็ได้ <laughs> ครับขอบคุณนะคนกดเพลงให้ดีเจของเราเนาะโอ้นะเอาเชิญฮะ สุรพลฮะควายหาย เชิญ เอาเชิญฮะหางเครื่อง นะ
หน้าแดนนี้ก่อนเคยได้ไถอยู่เป็นประจำ
ของนาคืนทำเพราะเคยได้ทำ
ทำผมเคยดำเคยแนงนาย แต่ปีกายนี้เกิดมีโชคร้าย
จะ นี่ลีลา
ก็ว่าเจ้าควายเกิดล้มเจ็บลงไป
เออ
ตอนเช้า ชุ่มฉ่ำนักหนา
ทำนักนะสายตาแกไม่ค่อยดี
คิดว่าช้างคุณไปนาใช้ให้สมใจ ตกตอนเช้าเจ้าควายหายไปไม่รู้ว่าผู้ใดแอบตอนควายตอนกลางคืน ราชชาใครรักเอามาคืน รู้ตัว
เป็นโดน
ปืน รีบคืน ชาชาชาใครรักรีบเอามาคืนถ้ารู้ตัวเป็นโจรปืน
เออ เอาใส่บาทเลยครับ โอ้โห มีลีลาดเห็นไหมนี่
เร็วไว
โอ้โหสวยมาก
หนังสือพิมพ์ช่วยลงข่าวที่ว่าควายจะสา
โอ้โห
ขโมยใจกล้าราคาหรืออยากที่คืนมาให้
สามคนขัด ใช่
ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไวให้รีบคืนควายไปไม่สนใจเอาความเลย
ทีมงานของเราฮะไปไหนสนุกทุกงานนะฮะ นอกจากจะสร้างความ
ที่นาแห่งนี้ก่อนเคยได้ไถเป็นประจำพื้นนาชุ่มช่ำพบต้นทำที่เคยแรงนาย แต่ปีกายนี้เกิดมีโชคร้ายเหตุเพราะว่าเจ้าควายเกิดล้มเจ็บลงไป ตกมาปีนี้ทุ่งนาได้งามชุ่มฉ่ำนักหนา ก็คิดว่าเท้าคุณไปนาไทยให้สมใจ ตกหนึ่งตอนเช้าเจ้าควายหายไปไม่รู้ว่าผู้ใดแอบตอนควายตอนกลางคืน รัชจ้าใครรักรีบเอามาคืนถ้ารู้ตัวเป็นโจรปืนรีบคืนเร็วไว
ได้
รัชจ้าใครรักรีบเอามาคืน
โอ้สเต็ปเยอะนะ
ถ้ารู้ตัวเป็นโจรปืน
ใครพาใครวะนะ
คืนเร็วไว พวกหนังสือพิมพ์ช่วยลงข่าวที่ว่าควายสถา ขโมยใจกล้าราคาเราอยากมีคืนมาให้ ช่วยรวมแจ้งความข่าวด่วนเร็วไวให้รีบคืนควายไปไม่สนใจ
ใจเอาความเลยขอบคุณครับเพื่อนน้ำโอ้โห เสียงปรบมือหน่อยฮะโอ้เนี่ยขึ้นสู่เวทีนะฮะธรรมดาแกจะ นุ่งกางเกงขาสั้นนะวันนี้พอดีเมียเขาจัดมาให้พร้อม <laughs> เอาครับเพลงต่อไปนะครับ เพลงต่อไป ดูโพยนิดนะครับเข้าเวรรอ คุณหมานเดี๋ยวคุณหมานเอาทีหลังเอาชมทุ่งก่อนครับ คุณบุญนะฮะคุณบุญครับเรียนเชิญบนเวทีครับ ชมทุ่งเนาะ นะเดี๋ยว นะต่อไปก็เป็นคมเคียวนะ เงินไม่ พอ รอหน่อยนะฮะลงเพลงให้หน่อยครับ ชมทุ่งนะฮะ ครับ ออสเหรออ๋อของออสนะ ออสนี่ลูกออสมาเถอะ <laughs> ของออสนะฮะ ออสโอภาสนะ ครับขอบคุณครับนักร้องทุกท่าน
เดินจากนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เอาปุ๋ยแล้วพาเจ้าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นในตามคันนา แสนถูกใจนั่งบนหลังควายไปก็และเล็บยา นั่นกบร้องอกอกอยู่กลางนาเสียงร้องจ้าเมื่อเวลาผ่อนคลาย